สวัสดีครับไปมาแล้วมาแล้วด่วนๆเลยไม่รู้จะทันหกโมงหรือเปล่า ถ้าไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยมามามาลุยเลยคำเตือนนะครับให้รับชมเพื่อความ บันเทิง นะครับเนาะ เอาสองเวลาเลยแล้วกัน นะครับถ้าไม่ทันก็ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจกันนะครับผมเพิ่งเสร็จธุระแล้วก็มาถึงรีบทำให้เลยเดี๋ยวก็จะไปสรุปเลขท้ายสองตัว ล่างนะครับในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับคำเตือนนะครับให้ชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ อ่าหกมาเอาแค่สองเวลาครับ เอาแค่สองเวลาวันนี้เป็นวันลอยกระทงครับสุขสันต์วันลอยกระทงนะ วันจันทร์วันลอยกระทงนะครับ ตัวเลย นะ ศูนย์กับเก้าครับ เก้าแปด เก้าสอง เก้าเจ็ด อันนี้ก็เป็น V เนาะ รู้สึกว่าทำแบบนี้ถ้ามาก็มาดีนะ <laughs> อ่า สามหนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์เจ็ด อืม อ่ะ โอเคครับ พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับโชคดีมีชัยนะครับเดี๋ยวไปทำสรุปของอ่า สลากกินแบ่งและภาษาอังกฤษลาวพัฒนาเอ้ยไม่ใช่ของสรุป ลอตเตอรี่นะครับหวยไทยนะครับสวัสดีครับ